กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่MaDeS Channel เช่นเคย วันนี้เกม Dragon Raja ReRise นะครับวันนี้MaDeS ก็จะมาแนะนำการจัดทีมทุกพร้อมเลยนะครับว่าควรจัดทีมยังไงบ้างโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลย วันนี้MaDeS จะมาแนะนำร้านเติมเกมนะครับที่MaDeS ใช้บริการครับก็เป็น ACK Game Topup Center ครับเติมเกมมือถือขายบัตรเติมเกมครบวงจร ราคาถูกปลอดภัย เติมไว 100% ครับรองรับการชำระเงินทุกธนาคารรวมถึง True Money Wallet ด้วยนะ มาอยู่ที่หน้าทีมของทีม Luminous นะครับ ทีม Luminous เนี่ยจะเป็นทีม damage ที่แล้วก็เจาะเกราะนะครับ 30% ก็คือ Luminous เนี่ยต้องเล่นคู่กับหมิงนะครับ ตัวที่เป็นตัวที่ 3 นั่นเอง Luminous คือตัว damage นะครับ เป็นตัว damage ที่คิได้ดีคิได้แรง อัดคิได้เลยนะครับ ก็คือถ้า Luminous อยู่คู่กับหมิงนะครับ skill บุพเพนะครับจะทำงานก็คือได้คิ 30% เมื่อเกิดคิจะเมินพลังป้องกันอีกฝ่าย 30% ของเป้าหมาย เป็นตัวที่เล่นกับค่าคิได้ดีและจำเป็นมากๆ เป็นตัว damage ที่แรงเอาเรื่องเลยนะครับ skill ปลุกพลังก็ดี skill ที่เป็นวาจานะครับก็คือโจมตีแถวที่มีศัตรูมากที่สุดเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพนะครับตัวนี้ ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณเจอถ้าแถวกลางมี 3 ตัวก็จะฟันแถวกลาง ถ้าแถวหลังมี 3 ตัวก็จะฟันแถวหลังพอเห็นภาพใช่ไหมครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว damage ที่แรงระดับหนึ่งเลย ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เล่นง่ายช่วงแรกได้ดีเหมือนกัน ต่อจากทีมชูก็คือทีมนี้แหละครับที่เล่นได้ดี ซึ่งเรื่องการทำของนะครับ ตัวนี้ต้องใส่ rune แดง 4 นะครับ แล้วก็ rune ม่วง 2 ก็ได้ มันจะได้เป็นเซตพอดีนะมีโอกาส 8% ที่จะเมินพลังป้องกัน 30% ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเพิ่ม ATK นะครับจนจบการต่อสู้นั่นเอง ซึ่ง Luminous เนี่ยเป็นตัว Main DPS ในทีม ส่วนเรเนี่ยผมเอามาเป็น Sub DPS ก็คือแบบเป็นตัวแบบ damage รองอะครับส่วนแทงก็จะมีโคเอรุนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีโคเอรุก็เล่นเป็น MC ก็ได้ครับ MC Tank พอตรงนี้คุณเป็น MC Tank คุณก็หาฮิวมาช่วยก็ได้ แต่ผมบอกเลยว่าโคเอรุคือแทงที่เหมาะกับทีม Luminous มากที่สุดเลยครับ เพราะว่าเป็นแทงที่รับ damage ได้ดีมากๆ แล้วแบบว่าดูดซับ damage ได้ดี ยืนหนายิ่งแบบ 4 ดาวนะครับ ถ้าตัวนี้ 4 ดาวคือบวก HP อีก 30% คือยืนทนๆเลย 5 ดาวนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แต่ 5 ดาวเนี่ยก็ออกไปเล่นในทีมชูที่เป็นทีมของไม่ได้ด้วย เป็นตัวแทงตัวหนึ่งที่MaDeS ชอบมาก แต่อนาคตเนี่ยถ้าคุณถอด MC ได้เมื่อไหร่ถอด MC ออกแล้วก็หา sub มาเพิ่มก็ได้นะครับในส่วนของหมิงนะครับตัวนี้จำเป็นเลยต้องมีในทีม ถ้าจะเอาไปเล่น Luminous นะขาดไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถที่จะให้ buff นะครับที่เป็น buff ไม่ตายก็คืออมตะเป็นเวลา 1 รอบ หรือจะเรียกว่า 1 turn ก็ได้นั่นเอง เวลาเขาใส่เขาจะใส่ให้กับตัว Luminous ใช่ไหม Luminous ก็จะกันตายได้ 1 รอบเนี่ยครับซึ่งถือว่าโคตรดีเลยครับเป็น skill ที่แบบดีมากๆ สุ่ม unit แถวกลางนะครับฝ่ายตน 1 ตัวครับแล้วก็ passive ก็ใช้ได้เลย คือ 3 ดาวนี่ก็เก่งมากเลยครับ เพิ่ม damage เวท 30% ตัวนี้มันเป็นตัว support นะครับ ไม่ใช่ตัว damage ช่วยคุณได้เยอะเหมือนกัน ส่วนเร เรเป็นตัว damage ได้ แต่ damage หลักในทีมนี้มันก็ยังเป็นรูมินัสเรเนี่ย skill ความเก่งเลยก็คือ skill ตากระจกนะครับ อันเนี้ยมันจะทำหน้าที่ในการ Copy วาจา skill ของตัวที่มี ATK สูงสุด 1 ตัวนะครับ ก็คือก๊อปมาเลย อย่างเช่นลูมินัสกด skill วาจามาที่ฟันรอบๆนะครับ ฟันตัวที่แบบว่าแถวนั้นมีตัวละครเยอะที่สุดใช่ไหมฟันหนึ่งรอบเสร็จปุ๊บเรก็จะไปก๊อป skill ของลูมินัสนะครับแล้วก็มาฟันอีกหนึ่งรอบนั่นเอง แล้วก็แบบมีตาเนตด้วยนะครับ ตาเนตเนี่ยก็คือผู้ถือครองจะโจมตีจะสร้าง damage จริง 1 ครั้ง 10% ของการโจมตีเรซ้อนทับได้ 5 ขั้นนะครับถือว่าเอามาเล่นได้ คนจะบอกว่าเอ้ยตัวนี้มันดีจริงเหรอผมบอกเลยว่ามันดีนะครับ อย่างน้อยมันก็ช่วยได้ในเรื่องของ damage แต่ถ้าตำแหน่งนี้คุณไม่มีเรคุณอาจจะเอาโนโนะมาเล่นได้นะครับโนโนะก็เล่นทีมนี้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าแบบสุดๆเลยถ้าแบบเอาดันสุดเลยนะ ก็จะเป็นเอริเลยครับเอริคู่รูมินัสนี่คือสุดเลยครับ เพราะว่าเอริก็เป็น damage หลักเหมือนกัน แล้วเล่นคู่กันได้ เพราะว่ามันในเรื่องของบุพเพนะครับเพราะว่าในส่วนของโนโนะเนี่ยมันก็สามารถที่จะลด def เป้าหมายได้ด้วย แล้วก็ทำให้แบบตัวลูมินัสสามารถตีได้หนึ่งครั้งได้เหมือนกัน เกมนี้มันมีความหลากหลายค่อนข้างเยอะ ในส่วนการสร้างค่ายเนี่ยต้องให้ตัวเรออกก่อนลูมินัสนะครับเรจะได้ skill น้ำแข็งไปก่อน แล้วก็ได้ตาเนตมา เสร็จปุ๊บพอลูมินัสออกต่อใช่ไหมครับเรก็จะก๊อปปี้วาจาจาก skill ของลูมินัสเมื่อฟาดอีกรอบหนึ่งนั่นเอง ตรงที่ MMC สามารถเล่น sup ได้นะครับหรือจะเล่นเป็น DPS ก็ได้เช่นกัน ตัวแท้งครับโคเอรุตัว support ครับตัวเดียวครับเป็นหมิงครับผม ส่วนคำถามต่อมา MaDeS อาวุธเนี่ยบาป 7 ประการอันไหนเหมาะกับทีมรูมินัส MaDeS ขอยกให้เลยนะครับ ก็คือดาบโกดครับผม หรือดาบคีเพราะว่าตัวรูมินัสเล่นกับคีอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งทีมเราได้คีบ่อยๆ ใช่ไหมครับ โอ้โห ก็จะทำ damage ตัวโกดไปอีกถือว่าแรงนะครับ อันนี้แรงนะครับ ไม่ใช่ไม่แรงแรงมากนะแล้วก็ดาบต่อมาที่MaDeS อยากแนะนำก็คือตัณหาครับผม แต่ว่าดาบอันนี้มันจะทำยากนิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้ดาบทองค่อนข้างเยอะค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้ก็จะคือเมื่อ unit ศัตรูใดๆที่มีอัตรา HP ต่ำกว่า 50%จะเปิดใช้งาน เป้าหมายนะครับโจมตีฝ่ายศัตรูที่มี HP ต่ำที่สุดสร้าง damage 200%และเพิ่มเอฟเฟกต์ตัดเป็นเวลา 2 turn เอฟเฟกต์ตัดคือหลังลงมือจะได้รับ damage จริง 1 ครั้ง เท่ากับ 3%ของ HP ที่สูญเสียไป สูงสุดนะครับอยู่ที่ 100%ของการโจมตีเอฟเฟกต์นี้ได้รับโบนัส damage เลือดไหลโคตรดีครับอันนี้แนะนำหนึ่งอย่าง แต่ถ้าใครไม่มีคุณก็สามารถใช้ตัวที่เป็นชุบชีวิตได้นะ ชุบชีวิต ถ้ามีคนตายก็ชุบชีวิตมาแล้วก็ฮิวไปอีก 20%ตัวที่ชุบชีวิตขึ้นมา แต่ดาบอิจฉาเนี่ยผมยังไม่ได้ test นะ ต้องรอก่อน หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของอาวุธแปรธาตุเนี่ยมันก็แล้วแต่มุมมองคนเลย แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็ถ้าคุณคิดว่า damage คุณพอแล้วคุณก็สามารถใส่แบบผมได้ ของที่ดีที่สุดนะครับก็คือคัมภีร์ครับคัมภีร์สามารถเพิ่ม ATK ได้ แล้วก็เติมในส่วนของการเสริมกำลังนะครับ1 unit มีโอกาสปล่อยการเสริมกำลังนั่นเอง แล้วก็มีการฟื้นฟูค่าวิญญาณได้ 1-2 แต้มนะครับ หลังปล่อยก็มีโอกาส 15%ที่จะเสริมกำลังด้วยเพิ่ม ATK ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของธาตุไฟครับทำให้ฝ่ายโดน damage แรงขึ้น แล้วก็ฝนครับลด ATK เป้าหมายครับ ในส่วนของกล่องครับสามารถ heal ได้ heal เดี่ยว heal ดี แต่ถ้าเป็น heal หมู่จะเป็นเทียนนะครับ heal หมู่จะเป็นเทียน แล้วก็สามารถที่จะ ล้าง buff ได้ ในส่วนของยาเนี่ย อันนี้จะเอาไว้เล่นใน PVP นะครับ สามารถตัดเกจของเป้าหมายได้ที่เป็นค่าวิญญาณหลอดม่วงๆครับหรือจะใช้เป็นปืนเลเซอร์ก็ได้เช่นกันนะครับ ผมเรียกปืนเลเซอร์ไปแล้วเด็กทีมก็จะแบบประมาณนี้นะครับ ทีมเนี้ยเป็นทีม basic เริ่มต้นที่สามารถเล่นได้ แต่ถ้าสมมติคุณมีเอริมาเมื่อไหร่นะครับเขาแจกเอริให้คุณถึง 2 ดาวเลยนะ ก็คือ Login 7 วันกับกิจกรรมอีกตัวหนึ่งเป็น 2 ตัวเอามาทำ2ดาวก็เล่นได้เหมือนกันนะครับก็สามารถเอาเอริมาแทนเลได้ แต่ถ้าคุณอยากจะเปิดต่อก็เปิดไปถึง2ดาว3ดาว3ดาวนะครับ เปิด 3 ดาวได้ก็คือเปิดอีก 2 ตัวนั่นเอง 3 ดาวเอริก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่าทุกตัวละครทุกตัวครับ3ดาวก็เก่งมากแล้ว อย่างเช่นทีมนี้เอาจริงๆก็เร1ดาวนี่ก็เก่งนะครับ แต่ผมต้องบอกว่าโคเอรุเนี่ย4ดาวเนี่ยถือว่าสุดมาก คุณว่า 3 ดาวสุดแล้ว 4 ดาวที่ผมยังชอบเลยครับเนี่ยกำลังทำอยู่ลูมินัส3ดาวขึ้นไปครับแล้วก็เก่งอีกทีคือตอนดาวรุ้ง1ดาว แล้วก็ตอนดาวรุ้ง3ดาวครับก็จะเก่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของหมิงครับไอตัวที่เป็น 1 ดาวเดี๋ยวไม่ใช่สุดดาว1ดาวเล่นได้นะครับ แล้วก็เก่งอีกทีคือตอน 3 ดาวครับ เพราะว่า3ดาวเนี่ยตัวละครทุกตัวครับมันจะมีความเก่งของเขาอยู่เก่งแบบเก่งไปเรื่อยๆนะครับส่วนหมิงก็คือเก่งแล้วนะ คือ 3 ดาวเนี่ยจะได้รับ damage เวทเพิ่มเติมนะครับแล้วยิ่งแบบ 5 ดาวเนี่ยโอ้โหมีฟื้นฟูวิญญาณด้วยนะครับก็ดีอ่ะเดี๋ยวเราให้ไปดู gameplay คร่าวๆกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะเล่นใน PP นะครับคะแนนอาจจะต่างกันบ้างเพราะว่าในเรื่องของ CP นะเราจะให้ดูภาพครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะกดคูณ 2 ไว้นะ อันนี้ได้ buff สัญญาครับ แล้วก็เพิ่ม damage ครับผมก็แปะ debuff ครับทำให้ฝ่ายโดน damage แรงขึ้นครับ คุณดูฟันครับอันนี้ CP ห่างครับผมเข้าใจได้ เมื่อกี้คือการทำงานของดาบตันหานะครับ บอกแล้วว่ามันแรงนะ
鏡像診断。
เลยอีกฝ่ายเอาก่อนครับ
誓いは決して破られない。今こそ新たな。
ตัวซับเราออกครับ แล้วก็สุ่ม buff ครับ buff อำนาจครับ ไปลงตัวของลูมินัสนะลูมินัสก็จะได้เป็นอมตะ
千万人といえども
1ครั้งนั่นคือ 1รอบนั่นเอง
我ゆかん。
เมื่อกี้ดาบตันหาทำงานครับ
鏡像診断。
เล skill ครับผมแล้วก็ได้ buff ตัวที่เป็นตาเนตขึ้นมานะ
こうなす。
ลูมินัส ฟันครับ แล้วก็ก๊อปปี้วาจาครับ ลูมินัสแล้วก็ฟันอีกรอบครับ
ここまでか。
นี่ครับคือการทำงานของทีมนี้ อันนี้คือทีมแรก เป็นทีมที่ PVP เก่ง ผ่านด่านได้นะครับ แต่ถ้าตีบอสยอมรับเลยว่าทีมซีซ่าเนี่ยแรงมากจริงๆ ต่อมานะครับก็จะเป็นทีมซีซ่าซีซ่าเนี่ยก็จะเป็นตัว damage single target ที่แรงมากๆนะครับ ตีบอสนี่คือเก่งเก่งเลยเก่งเก่งแบบ damage พุ่งเลยนะครับ PVP ไม่ถึงกับ god ขนาดนั้นต้องบอกคือพอได้ ส่วนในเรื่องของ PVE พอได้แต่อาจจะลำบากหน่อย คือถ้าเป็นทีมชูกับทีมลูมินัสอะมันชิวๆไง PVE แบบผ่านด่านอะไรแบบพวกเนี้ย ถ้าตีบอสนี่คือซีซ่านี่คือแบบสุดเลย มาแบบมาดีมาเหนือเลยครับ เพราะ damage ค่อนข้างแรงซีซ่าก็จะมีตัวอะไรบ้างก็จะมีโนโนะนะครับ ก็จะมีนอมา แล้วก็มีในส่วนของน้องแว่นนะครับ น้องแว่นที่น่ารักนั่นเองทำไมถึงต้องมีตัว heal เพราะว่าในส่วนของซีซ่านะครับ ตัวนี้ก็จะเล่นสเกลตามเลือดก็คือจะลด HP ปัจจุบันของตัวเองนะครับ แล้วก็จะเพิ่มการโจมตี 1 ครั้งทำ damage เป็นกายภาพ skill ตีธรรมดากับที่เป็นวาจานะครับลดเลือดตัวเองหมดเลยทำให้เลือดคุณลดไวมาก ถ้าคุณไม่ใส่ตัว heal นะครับ PVE ลำบากเล่นยากเลยแหละ และอย่างคือการที่เล่นกับโนโนะนะครับ บอกเลยว่าเยี่ยม คือคุณได้ในส่วนของบุพเพนะครับ เปิดการใช้งานซีซ่าจะลด HP ของตัวเองที่ได้รับจากเคียวนะครับจำนวน 2 ครั้ง เมื่อ HP ต่ำกว่า 50% การโจมตีทั่วไปและพลังวาจาจะไม่สูญเสีย HP อีกนะครับที่เป็นเคียว แล้วก็เพิ่ม damage แต่ละชั้นด้วยนะให้ผู้ถือของ 20% ลด damage สุดท้าย 15% ซ้อนทับได้สูงสุดอยู่ที่ 5 ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ต้องมีโนโนะในทีมนะ แล้วตัวนี้ก็แรกๆก็ใส่เป็นแบบแดงม่วงไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวหลังค่อยไปเปลี่ยนเป็นเซตทองนะ เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวให้หลักๆ โนโนะครับตัวนี้จำเป็นมาก skill ไม่ใช่ skill วาจาแต่เป็นอวยพรสวรรค์นะครับ โนโนะไม่สามารถปล่อยพลังวาจาได้ เพื่อร่วมทีมปล่อยพลังวาจาตัวเองจะมีโอกาส 25% ที่จะทำ team fight นะครับก็คือการโจมตีทั่วไป 1 ครั้ง เมื่อตัวเองโจมตีจะมีโอกาส 25% ที่จะท้าสู้ทำให้เพื่อนร่วมทีมของคุณเนี่ยที่มี ATK สูงสุดก็คือซีซ่าครับซีซ่าต้องเป็น ATK สูงสุดนะจะเพิ่มการโจมตีทั่วไปอีก 1 ครั้งนั่นเองโอ้โหเป็นเทพตีธรรมดาไปเรียบร้อยนะโดย unit ที่สามารถลงมือได้ก่อนหลังจากตัวเองโจมตีโดนจะมีโอกาส 100% ที่จะเพิ่มโปรไฟล์1ชั้นต่อเนื่อง 2 รอบนะครับตัวที่เป็นโปรไฟล์เนี่ยก็คือจะสามารถที่จะลด ATK นะครับ 10% ซ้อนทับได้สูงสุดถึง 5 เลยนะ ก็คือ 50% ครับเอาไปตีบอสนี่คือแบบสุดแล้วนะโนโนะเนี่ยเอาไปซับซีซ่านะครับถือว่าเยี่ยมเลย ตัวนี้หนึ่งดาวก็เก่งแล้วแต่ว่า 3 ดาวก็จะเก่งขึ้นพูดตรงๆเลยว่า 3 ดาวก็เก่งขึ้นจริงๆ 3 ดาวนี่คือเพิ่มอัตราท้าสู้แล้วก็อัตรา team fight ของตัวเองครับส่วนนอมานะครับตัวนี้เป็นตัว heal ที่ช่วยซีซ่าได้เยอะมาก เพราะว่านอมาเนี่ยเขาจะ heal ตัวที่เลือดต่ำสุดในทีมนะครับซึ่ง heal ซีซ่าครับยังไงก็ heal ซีซ่าแล้วนอกจาก heal นะครับเขาจะมอบ buff ATK ให้กับซีซ่า 20% เป็นเวลา 2 รอบครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะ heal ก็แรงนะเป็นตัว heal single target ที่แรงมาก 3 ดาวนี่ก็เก่งขึ้นเยอะเลยครับ แต่ว่าจริงๆ 1 ดาวตัวนี้ก็เล่นได้ 2 ดาวเล่นได้ได้เล่นได้หมดเลยครับขอแค่เอามา heal ก็พอ ส่วนกรณีที่ heal คุณยังไม่พออีกคุณก็ใส่เป็นน้องแว่นได้นะครับ น้องฉีน้องฉีตัวนี้ก็สามารถที่จะ heal หมู่ได้ แล้วก็สามารถล้าง debuff ได้1 debuff นะครับแล้วก็เติมเกจพลังงาน 2 หน่วยให้กับ unit 1 ตัวที่อยู่ใกล้เคียงนะครับที่มีค่าวิญญาณต่ำที่สุดนั่นเองจะฟื้นฟู 2 พลังงานหรือ 2 เกตนั่นเอง ทีมนี้ก็จะเป็นทีม damage เดี่ยวตีบอสผ่านด่านก็ได้แต่ว่าอาจจะลำบากหน่อยนะครับ TP เนี่ยสู้ทีมลูมินัสยากครับลูมินัสนี่เดือดจริงๆนะรวมถึงทีมชูด้วย ส่วนเรื่องการตั้งค่านะครับก็จะตั้งค่าประมาณนี้ ตัว damage เราก็จะออกตัวสุดท้ายเลยนะแล้วก็จะมีตัวแท้งนะครับเป็น MC แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากใช้ MC อนาคตก็เอาเป็นแพสซี่ได้นะแพสซี่เป็นแท้งหลบที่เอาไปเล่นกับทีมซีซ่าได้ดีเลย ก็เอา MC ออกก็ใส่เป็นแพสซี่แล้วก็อนาคตถ้าคุณมีในส่วนของเอริก็สามารถเอาเอริมาแทนน้องฉีนะครับติดเรียกน้องแว่นไปแล้ว เพราะว่าต่อให้เอริไม่ได้เล่นทีมลูมินัสก็สามารถเล่นทีมซีซ่าได้เหมือนกัน แต่จะไม่ได้ผลในส่วนของบุพเพนะครับแต่เอามาเป็นตัวช่วยเสริม damage อีกตัวหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับเอริเนี่ยเล่นได้ทุกทีมเลยนะเวลาตอนนี้ส่วนดาบนะครับเอาจริงๆมันสามารถเล่นได้หลายแบบนะคือถ้าใส่ดาบคีเนี่ยคุณก็ต้องลุ้นคีแต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เล่นกับสเกลคีขนาดนั้นผมเลยมองว่าช่วงแรกนะถ้าถามในมุมมองผมนะครับถ้ามีงบก็คือใส่ดาบเป็นดาบตันหาได้เลยกับตัวที่เป็นดาบดูดเลือดนะครับ แต่ถ้าแบบไม่ไหวจริงๆก็อาจจะเอาเป็นดาบชุบก็ได้นะครับแต่ดาบดูดเลือดดีครับเพราะว่าตัวเขาเล่นกับเลือดเยอะก็เอาดาบดูดเลือดมาดูดเลือดหน่อยก็ได้นะจะได้ยืนไหวคือดาบดูดเลือดเนี่ยมันต้องทำ skill ไปเรื่อยๆครับเขาถึงจะดูดเลือดถามว่าดูดแรงไหมไม่ได้ดูดแรงขนาดนั้นนะครับดาบตันหาเนี่ยช่วยเพิ่ม damage ได้เยอะจริงๆครับเวลามันโอ้โหออก damage ไปนะที่เป็นตันหาครับส่วนของสวมใส่นะเอาจริงๆก็ไม่มีอะไรตายตัวหรอกครับถ้าคุณยืนไม่ไหวจริงๆคุณอาจจะใส่ตัวที่เป็นอดัมได้เพราะอดัมมันสร้างโล่ได้นะครับจะเล่นเป็นกล่องดนตรีหรือกล่องเสียงก็ได้เซตประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับอันอื่นเนี่ยไม่ได้มีอะไรเยอะเลยคือค่อยๆปรับไปนะครับนี่ก็จะเป็นทีมของซีซ่าใน patch เริ่มต้นแล้วกันส่วนอนาคตมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนครับว่าตัวใหม่เข้ามาตลอดอ่ะเดี๋ยวเราไปในส่วนของ gameplay ทีมซีซ่ากันสักหน่อยผมจะเอาไปตีบอสนะที่เป็นบอสกิจกรรมในนี้ให้ทุกคนดู เดี๋ยวเราจะกดคูณ2นะค่อยๆไป อันนี้ลด ATK ครับ เป็นการ์ดนะ ซีซ่าตีเห็นไหมก็จะลดเลือดตัวเองแล้วเลือดพอดีครับ นอมาครับฮิลครับแล้วแถม buff ATK กับซีซ่าด้วยครับผม ฝ่าย debuff ครับทำให้ฝ่ายโดน damage แรงขึ้น
世界がここに敬服す。
จังหวะนี้ก็ฮิลไปครับน้องแว่น ตัว tank skill ครับ โดน debuff ไปเยอะแล้วนะโดน debuff ของตัวที่เป็นโนโนครับ เดี๋ยวซีซ่าเราจะ skill ครับดูป่าจังหวะนี้ อันนี้ซีซ่า1ดาวนะ ดู damage ที่ทำดิครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ อันนี้เราฮิวครับ เห็นไหมก็จะฮิวซีซ่ามา ที่เป็นกล่องนะครับ ถือว่าช่วยได้เยอะมาก แล้วก็ดาบดูดเลือดทำงานไปอีกนะ ทีนี้จะเป็นทีมของซีซ่าที่ยืนไหวนะครับ
デリート。
ถามว่า ถ้าคุณอยากจะได้แบบ burst damage ขึ้นไปอีกคุณอาจจะเอา คือถ้าคุณแบบว่าอยากจะเอาตัวมาเพิ่มอีกก็คือเอาในส่วนของจิเมะนะครับ
デリー
มาแทนกับน้องแว่นก็คือฉีก็ได้ เอามาลดเกาะ
世界がここに敬服す。
เพิ่มเข้าไปอีก โนโนก็แปะ debuff เรื่อยๆครับ ซีซ่าก็ตีไป เดี๋ยวจะให้นอมาฮิวครับ
協約3、すべての人を
แล้วก็ buff ATK ด้วยครับผม
守る。
หาธาตุน้ำทำงานครับฮิว ขึ้นไปอีกครับ อันนี้คือยืนได้เลยนะ ซีซ่า ulti ครับ อันนี้แค่1ดาวนะ คือยังไม่ใช่ดาวแบบดาวรุ้งแบบ UR นะครับ เดี๋ยวให้ดู damage ตอนจบ นี่ครับ damage ซีซ่า อันนี้คือที่1ดาวนะ คุณสามารถเล่นทีมประมาณนี้ได้ครับ ปรับเปลี่ยนหน้างาน อันนี้ผมแนะนำคร่าวๆ ต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของชู โจฮันชู ทีมนี้ก็จะเป็นทีม damage AOE นะ เราเอาเรมาก๊อปปี้วาจาของโจฮันชูนะครับ ที่จะสามารถ ulti AOE ของโจฮันชูได้อีกรอบหนึ่ง ตัว sup ที่เหมาะเขาก็น่าจะเป็นน้องจอมุนนะครับ จอมุนขาดไม่ได้ ส่วนตำแหน่งนี้คือตัว sup จริงๆ ตรงตำแหน่งนี้สามารถเป็นตัวอื่นได้ก็เช่นกันนะครับ คุณจะเพิ่มอะไรก็ได้ แต่อนาคตเนี่ยคุณสามารถเอาเอริมาแทนเรก็ได้นะครับ เป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งเอาไว้ในทีม ในกรณีที่ชูเนี่ย damage ไม่พอ มาพูดถึงโจฮันชูกันดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว damage AOE ที่เป็นทีมไฟเผาไหม้นะครับ แต่ debuff เผาไหม้ทำให้ฝ่ายโดน damage แรงขึ้น 30% stack สูงสุด 5 ครับผม ก็จะเป็น 150% ครับ skill ค่อนข้างแรง ตัวนี้ 3 ดาวเก่งขึ้นไปครับ โอ้3ดาวนี่เก่งเลย 3 ดาวนี่คือแบบ damage ดี damage สวย มีแบบเผาไหม้แบบมีเพลิงแท้ 1 ขั้นนะครับ แต่ละขั้นจะคือ damage ประเภทไฟเนี่ยจะเพิ่มอีก 5% เท่าครับตัวที่เป็น 5 นะครับ ก็คือ 25% นั่นเองถือว่าสุดยอดเลย ตัวนี้เอาไปเล่นกับตัวที่เป็นจอมุน มันช่วยในเรื่องของ damage เผาไหม้ 30% ขณะที่อยู่ในสถานะเติมเลือดนะครับ จะลบเอฟเฟกต์แผดเผานะของเป้าหมาย 1 อย่าง และเพิ่มเอฟเฟกต์เพลิงบาป ซึ่งแต่ละเอฟเฟกต์นี่ก็มีผลเยอะนะครับ คือจะรับ damage เพิ่มขึ้น 30% ซ้อนทับ 5 ครั้งก็จะเป็นอันแรกเนี่ยที่เป็นเผาไหม้นะ แล้วก็มีเพลิงบาปนะครับเพลิงบาปอีกได้รับ damage จริง 1 ครั้ง 45% ซ้อนทับ 5 ครับโอ้โห 45% ซ้อนทับ 5 พี่ก็จะโหดไปไหนนะ ตัวนี้เป็นตัว PVE ที่ช่วยผ่านด่านได้ดี PVP ได้นะครับตีบอสซีซ่า damage แรงตีบอสแบบบอสเดี่ยวเลยนะซีซ่าจะแรงกว่า ตัวนี้ก็ถือว่าแรงไหมก็แรงเหมือนกัน ถ้าแบบในบอสมันมีตัวลูกน้องด้วยอะไรแบบนั้นนะครับ rune แรกๆก็ใส่แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ใส่เป็นแบบว่าแดงม่วงไปก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยแบบอนาคตไปใส่สีทอง สีทองที่เป็นแบบว่าเพิ่ม damage เผาไหม้นะครับ ในส่วนของจอมุนโอ้ตัวนี้เป็นตัว sup ในทีมเขาเลยครับ สร้างความเสียหายเป็นทอร์นาโดนะครับ damage เวท 96% หลังจากโจมตีนะมีโอกาส 50% ที่จะลบ buff อีกฝ่ายที่เป็นเสริมกำลัง 1 อย่าง แล้วก็มีโอกาส 100% ที่จะแปะตาแห่งราชาลมจะได้รับเอฟเฟกต์ประเภทเผาไหม้จะใช้ตาแห่งราชาลมนะครับเพื่อแพร่กระจายไปยังฝ่ายเดียวกัน 1 คนที่อยู่ใกล้ ว่าแบบดีมากๆ ตัวนี้ก็คือ 1 ดาวเล่นได้ 3 ดาวก็เก่งขึ้นครับ 3 ดาวนี่คือเมื่อใช้ skill ด้วยพลังวาจาเข้าเป้าหมายจะได้รับเอฟเฟกต์เผาไหม้1ขั้นตัวที่เป็น 1 ชั้นนั่นเองและมีโอกาส 15% ที่จะล้าง buff นะครับ1 buff ถือว่าสุดยอดแล้วครับ 3 ดาวนี่คือถือว่าเก่งมากๆแล้วสำหรับจอมุนตัว sup ตัวนี้นะครับในส่วนของสาวแว่นนะครับตัว sup ก็เอามา heal เอามาล้าง buff เอามาเติมเกียรติตัวใกล้ๆ ส่วนเลก็เอามาก๊อปปี้วาจานะครับส่วนแท้งก็เป็น MC ก็ได้ หรือจะเป็นแท้งตัวอื่นก็ได้เช่นกัน จะเป็นโคเอรุก็ได้นะครับแต่แรกๆก็ใช้ MC ไปก่อนก็ได้เช่นกันสำหรับผู้เล่นแบบเริ่มต้นกรณีที่ไม่มีแท้งนะครับตำแหน่งการยืนเนี่ยจะแบบนี้เลยนะก็คือ sup ออกก่อนเรออกก่อนชูนะครับแล้วค่อยเป็นชูต่ออีกทีนึงแล้วก็ตัวแท้งข้างหน้าครับส่วนอาวุธที่เหมาะกับเขานะครับตัวที่เป็นดาบเนี่ยก็จะเป็นพิษไฟนะครับอันเนี้ยดีมากเล่นแบบพิษไปด้วยนะแปะ debuff พิษนะครับพิษไฟเนี่ยก็คือทำให้ฝ่ายโดน damage จริงเท่ากับ 20% ถือว่าดีมากๆ แล้วก็จะมีส่วนของตันหาครับตันหาดีๆอยู่แล้วนะใช้ด้วยกันได้ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใส่เป็นแบบดาบคืนชีพก็ได้ดาบคีก็ได้แต่ว่าเขาไม่ค่อยคีนะครับจากที่ผม test ส่วนอาวุธเนี่ยจริงๆก็อาวุธแปรธาตุคุณก็ใส่เหมือนผมแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าคุณยืนไม่ไหวก็อาจจะใส่เป็นอดัมเข้ามาถ้าฮิวคุณอันนี้มันฮิวเดี่ยวใช่ไหมแต่อดัมมันมีสร้างแบบสร้างโล่ก็สวยๆ missile เนี่ยอย่าเลยครับจะเป็นรุ่น stun เนี่ยไม่ค่อยติดครับจากที่ลองมานะ อันนี้ก็จะเป็นทีมของชู เป็นทีมที่ไถด่านได้ดีมากๆนะครับเล่นง่าย เป็นทีมที่ไถด่านได้ดีกว่ารูมินัสจากที่ผมลองเล่นมาแล้วผมชอบมากๆเลย เพราะว่ามันเป็น damage AOE ตัวหนึ่งที่คุ้มค่านะครับถ้าใครอยากจะซื้อความสะดวกสบาย Variety of Life ก็เป็นทีมชูได้เหมือนกัน ตัวนี้ 3 ดาวเก่งขึ้น แล้วก็มาเก่งอีกทีตอน UR แล้วก็ UR 3 ดาวนะครับส่วนตัว sup ก็ 3 ดาวเก่งขึ้นไปตัว sup ทุกตัวครับ 3 ดาวเก่ง เรน3ดาวก็เก่งเก่งมากเลยแหละแต่อนาคตคุณก็อาจจะเปลี่ยนแบบเอาแท้ง MC ออกใส่เป็นโคเอรุหรือใส่เป็นแท้งตัวอื่นก็ได้เช่นกัน ทีมก็จะประมาณนี้ ซึ่งก็บอกเลยว่าใช้งานได้ดีเดี๋ยวผมเอาให้ดูใน PP ก่อน test แบบคร่าวๆแล้วกันสักครั้งหนึ่ง ไป debuff เป้าหมายครับแต่ไม่รู้ล้าง buff ติดหรือเปล่านะอีกฝ่ายไป debuff ใส่เราครับทำให้เราโดน damage แรงขึ้น นี่ลด ATK เป้าหมายครับ เป้าหมายก็จะตีเบาแบบตีเราเบาลงนะ อีกฝ่ายใช้ skill วาจาครับ ทู แล้วก็เรอีกฝ่ายครับก๊อป skill วาจา บึ้มใส่เราครับ ดูดิครับดูการทำงานของ พิษไฟนะถือว่าสุดยอดอันนี้แปะ debuff ครับทำให้ฝ่ายโดน damage แรงขึ้นครับ เดี๋ยวจะเริ่มลำแล้วนะ
世界がここに敬服す。
ดูล้าง buff ครับแล้วก็ฮิวด้วย ล้างหนึ่ง buff นะ แข็ง skill ครับ เล skill น้ำแข็งก่อนครับผมเพื่อได้ตาเนตรนะ เสร็จปั๊บ ทูครับ skill เลย แล้วก็เรก๊อปปี้วาจาครับแล้วจังหวะนี้เรามีตาเนตรพอดี ดูความแรงครับ ปัญหาทำงานครับ
マンドラそよ風が歌ってるわ。
หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อีกฝ่ายโดนแบบโดนพิษไปนะ ใครบอกว่า DoT ไม่แรงเกมนี้ DoT แรงนะครับบอกไว้เลยแล้วผมมาชอบทีมชูมากอวยทีมชู แต่ว่าเกมเลือกลูมินัสมาให้ผมนะก็ต้องเล่นไปนะครับ
痛いわ。
กรณีหนึ่งเนี่ยถ้าเราแบบไม่ได้ใส่เรใช่ไหมเราก็สามารถใส่ตัวอื่นได้เช่นกันอันนี้จากที่ผมไป test มานะคุณสามารถใส่ตัวที่เป็นนี่ได้ครับแอนเจอร์นะตัวนี้มี DoT ครับผมแล้วก็มีในส่วนของได้รับ damage จริงง่ายขึ้นเอาไปเล่นกับทีมชูได้ครับแข่งกันแปะ debuff แปะ DoT นะเป็นทีมที่ผมชอบแล้วก็เล่นง่ายระดับหนึ่งก็ทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันสำหรับทีมชูครับผม หวังว่าคลิปแนะนำทีมนะครับสำหรับทีมช่วงแรกถ้าใครอยากจะได้ทีมซีซ่าทีมชูทีมลูมินัสก็รับชมคลิปของ MaDeS ได้ถ้า MaDeS ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับ MaDeS ด้วยนะ MaDeS บอกเลยว่าเกมนี้สนุกมากนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
4分の1の魂。どう？まだ取引する？